สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคนครับผม สวัสดีครับ วันนี้นะครับ วันนี้ก็ แปลกใหม่นะครับ ผมจะพาทุกคนนะครับผม มาส่องกบส่องเขียดนะครับ บางคนอาจจะยังไม่เคยเห็นนะครับว่าเฮ้ยเขาส่องยังไงวะกบกับเขียด แล้ว ฝนไม่ตกได้เหรอ ปกติเขาจะหากบหาเขียดก็ตอนฝนตกนะครับ แต่ว่า ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ หาได้เราไม่ได้เอาไปขายนะฮะเราแค่เอาแค่พอกินนะครับผม จะลองไลฟ์สด แล้วก็ให้ พี่ๆน้องๆเนี่ย จับเขียดไปพร้อมกับผมเนี่ยนะฮะสัก10ตัว15ตัวนะครับ แต่ว่าต้องบอกก่อนนะครับว่า ไม่มีคนถ่ายเนาะถ่ายเอง ตอนที่จับอ่ะอาจจะพลาดก็ได้ <laughs> อาจจะพลาดนะครับอาจจะมีพลาดบ้างนะครับ ก็ไม่ว่ากันนะครับก็ไม่ว่ากันนะตอนจับนะครับเพราะว่าเราถ่ายเองอะไรเองหมดนะครับเนาะ แสงมันอาจจะดูแบบ แสบตาอ่ะกลับกล้องนะครับผม เนี่ยครับ พอกลับแล้วก็จะมีแต่ความมืดนะครับ ก็จะมีแต่ความมืดนะครับ เราจะ พาพี่ๆน้องๆทุกคน มาส่องเขียดด้วยกันครับ บอกไว้ก่อนเลยว่า วันนี้อากาศร้อนมากนะครับ ตอนเช้าเนี่ยพออากาศร้อนอุณหภูมิสูงนะครับ พอค่ำลงมาปุ๊บเนี่ย อุณหภูมิจะลดหวบลงมาเลยนะครับจะต่ำมากนะครับจะต่ำมาก วันนี้เลยต้องขออนุญาตพาทุกคนนะครับมาดู บางคนอาจจะไม่เห็นนะครับว่าส่องกบส่องเขียดทำยังไงเหนืออันนี้คือที่ภาคเหนือนะครับเหนือกับอีสานเนี่ยจะต่างกันนะครับจะต่างกันนะเพราะว่าที่เหนือเขียดค่อนข้างกบเขียดค่อนข้างจะเยอะนะครับ แต่ว่าช่วงนี้ก็คือถ้าฝนไม่ตกเนี่ย ภาษาเหนือเรียกว่าไง มันแหนะครับ เนาะมันแหก็คือมันจับยากนะครับมันแหก็คือมันจับยาก ก็คือถ้าฝนตกอ่ะจับง่ายอยู่เพราะฉะนั้นอ่ะมันต้องมีวิธีการจับครับ มันต้องมีวิธีการจับครับผม อ้าวพ่อมาแล้วครับมาแล้วพ่อมานอนเฝ้า นะครับ เพราะฉะนั้นมันต้องมีวิธีการจับ ซึ่งเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวผมจะบอกวิธีการจับให้นะครับ ก็ ฮะ ยังก็ นั่นน่ะใครๆก็ว่าฝนบตกเขียดจะมีกะ ความคิดโบราณบานบุรี ย้อนจะอีนั่นแหละ <laughs> ตอนนี้มีคนรับชมเท่าไหร่ นะครับ เท่าไหร่เนี่ย ตอนนี้มีคนดู100 โอ้ย100 กว่าคนแล้ว100 กว่าคนแล้ว เดี๋ยวพาจับเลยครับเดี๋ยวพาจับเลยนะครับ พ่อก็ยังเนี่ยพ่อยังพูดเองนะครับว่าฝนไม่ตกมันจะมีเขียดหรือ นี่เนี่ย เรา อันนี้เราเอาวิทยาศาสตร์เข้ามาประยุกต์นะครับ วันนี้อากาศร้อนมากช่วงกลางวันความกดอากาศสูง กลางคืนเนี่ยรู้สึกหนาวเลยนะฮะรู้สึกเย็นจะเยือกหนาวๆเลยนะครับ อ่ะนะครับเดี๋ยวพาไปส่องแล้วจับพร้อมกันเลยตัวไหนจับพลาดผมต้องขอกราบอภัยนะครับเพราะว่ามือข้างหนึ่งถือกล้อง มืออีกข้างหนึ่งเตรียมจับต้องโทรหาไอ้ป่อ2-3 สายกี่นะ
พออำนาจเหมือนกัน
โอ้บอกว่าอย่าให้ซื้อเหล้ามาเตยแก้หนาว
พออำนาจเหมือนกันเหรอ
โทรหาตะกี้ อ๋อเหลือตะอี้นะ ไม่เป็นไรตะอี้กับตะอี้อ่ะ
เอาละพอละ
กระดกสักหน่อยกระดกสักหน่อยเรียกความมั่นใจนะครับ ไปนะครับ ไป ตอนนี้มีคนดูเท่าไหร่ครับขออนุญาตดูแป๊บหนึ่ง ตอนนี้มีคนดู200 กว่าคนไปมาเลยทุกคน ไปจับเขียดด้วยกัน นะครับขออนุญาตนะครับ อ่ะ มาสตาร์ทตรงนี้เลยครับเริ่มแรก ลองดูนะครับว่าจะได้กี่ตัว นะครับฝนไม่ตกนะครับ นะครับกวาดส่องไปแล้วนะครับ ปึ๊บ มีไหมมีไหมมีไหม มีไหมมีไหม โอ้โหมาแล้วตัวแรก ไปจัดเรา นะครับ แต่ผมไม่แน่ใจว่าผมจะจับได้ไหมนะ เพราะว่าไอ้เรื่องที่ฝนไม่ตกแล้วมันจับยากเนี่ยธรรมชาติจริงๆมี2ตัวครับตัวเล็กกับตัวใหญ่ เนี่ยครับอันนี้ตัวใหญ่ อันนี้ตัวเล็กผมขออนุญาตจับตัวใหญ่ ปุ๊บโอ้ยไม่ได้เว้ยไปแล้ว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 นะครับ ความพลาดมีครับความพลาดมี ปล่อยไปครับเอาตัวใหม่ครับ เดี๋ยวถ้าจับได้ผมจะจับขาโชว์นะครับเยอะนะเยอะนะมันไม่ใช่มีน้อยๆมันเยอะครับ เจอแล้วครับผม ได้ไหม เฮ้ยได้ไหมได้ไหมตัวนี้ แป๊บหนึ่งนะ แป๊บหนึ่งนะครับ มันอาจจะไม่ได้นะ ดูกันดูจังหวะกัน เว้ยนะเห็นไหมโอ้ยใหญ่ครับใหญ่ใหญ่ใหญ่หนึ่งสองหัว ปุ๊บ ไหนแล้วไหนแล้ว ทุกคน ไม่ได้อีกแล้ว <laughs> ไม่ได้อีกแล้ว เอาใหม่ตัวใหม่ตัวใหม่เพราะว่ามือผมมีข้างเดียวไงครับ <laughs> เพราะมีมือมีข้างเดียวนะครับต้องขออภัยพลาดไป2แล้วครับ <laughs> อุ้ยตัวใหญ่มากตัวใหญ่มากพลาด2แล้วครับ ต่อครับต่อ นะครับต่อนะครับ เยอะครับเยอะไม่เป็นไรพลาดแล้วพลาดไปครับ พลาดแล้วพลาดไปนานมา ใหญ่คือกันครับ ทุกถ้ามองแสงไฟทุกคนอาจจะไม่เห็นตานะฮะแต่ว่าตัวนี้ต้องส่องตาให้มันหลบก่อน ใหญ่ครับใหญ่ มันจะเต้นทำท่าจะเต้น ทำท่าจะเต้นครับ พรึบแม่ไม่เหลือจ้ะ1นะครับเรามาจับเวลากัน1นะครับตัวต่อไปครับ มาครับนี่อีก2ตัวครับ2ตัว3ตัวครับเรียงกันเลย จะจับยังไงดี เราต้องเลือกตัวที่ใหญ่ที่สุดครับ3ตัว4ตัวเลยครับเรียงกันครับ เบาๆครับเบาๆ4ตัวนะครับตัวแรกตัวใหญ่ตัวใหญ่หนีไปแล้วแป๊บนึง นะครับเอาตัวใหญ่ก่อนเอาตัวใหญ่ก่อน ตามตัวใหญ่ก่อน โอเค พรึบแน่ ครับผม นี่ครับ เนี่ยครับ ใส่เข้าไป อีก4ตัว แป๊บหนึ่งนะครับไหนละเมื่อกี้เราเห็นอยู่4ตัว ตามันหลบหมดแล้วมั้ง แป๊บหนึ่งครับแป๊บหนึ่ง มันหลบเราไม่พ้นหรอกครับ แป๊บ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 เดี๋ยวกลับมาวนได้ ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่า ตรงนี้นะครับเป็นที่นาเป็นที่นาของผมเอง <laughs> คือเขียดจะเยอะมากตัวนี้ตัวใหญ่ มา เดี๋ยว แป๊บนึง ขอวนตรงนี้ก่อนนะครับขอวนตรงนี้ก่อนนะ เห็นตาแล้วเห็นตาแล้ว เห็นตาแล้วเล็กหรือใหญ่ไม่รู้ มันหลบอยู่ในกองเฟียงนะครับ เห็นไหมครับมันฉลาดนะ บางคนอาจจะมองว่าการ คืออยากมองว่าเป็นการหากินนะครับเราไม่ได้ที่แบบว่าจับมาแล้วมาทำอะไรที่ไม่ดีนะครับ อันนี้ภาษาเหนือเรียกว่าเขียดอีแอมเอาทุกคน บ้านคุณเรียกว่าเขียดอะไรครับ เนี่ยครับ บ้านผมเรียกว่าเขียดอีแอม กินก็อร่อยนะ แต่ว่าไม่เอาดีกว่าเพราะเขียดใหญ่มีเยอะ วันนี้เราจับเราไม่ได้เอาทุกตัวนะครับ เราเลือก ตัวโตๆแล้วตัวเมีย ที่ไข่ไข่ ตัวเล็กๆเราไม่เอาเราปล่อยนะครับเราไม่จับ เราเลือกนะครับวันนี้เราเลือกนะเราจับแบบเลือกนะครับ คือ เหมือนกับว่าหล่อเลือกได้นะครับเราต้องเลือกนะครับวันนี้ เมื่อกี้4ตัว เข้ามุมหมดเลยนะครับ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เฮ้ยอันนี้ ตาแดงผิดปกติ ถ้าไม่เขียดใหญ่ก็คางคก ถ้าไม่คางคกก็ขี้คางคากที่กินไม่ได้ ผมประเมินจากสายตา นะครับเพราะตามันแดงมากเลย นะครับตามันแดงมาก นะครับ คิดว่าน่าจะเป็นอะไรที่มันกินไม่ได้ นะครับ โอ้เห็นไหมครับผมว่าแล้วมันคือ คางคก ตามันจะแดงนะครับสังเกตง่ายๆเลย ที่บ้านเรียกว่าเขียดตะปาดอันนี้นะครับ ตามันจะแดงผิดปกติแดงกว่าเขียด แดงกว่ากบนะครับแดงแบบ ยังไงอะ แดงแบบน่ากลัวนะครับ แดงแบบ บอกไม่ถูกนะครับ ต้องมาส่องเอง ส่องเองแล้วถึงจะเห็นนะครับถึงจะรู้ เยอะนะครับเยอะนะเขียดกบนะ ยังไม่เจอกบเลยอยากเจอกบอะนะครับอยากเจอกบให้พี่ๆน้องๆได้เห็นนะครับ อยากเจอกบ งูก็มีนะ วันก่อนผมเจองู นะครับงูก็มีนะครับปกติเนาะเป็นเรื่องธรรมชาติ งูเขาก็ออกมาหากินนะครับ คนหากินสัตว์ก็หากินนะครับ เราไม่ได้เบียดเบียนกันเนาะเจอกันก็ทางใครทางมัน ตอนนี้มี โอ้โหคนดู100 กว่าคน นะครับแสดงว่าทุกคนเคยเห็นการจับกบจับเขียดมาบ่อยแล้ว นะครับ อันนี้ฝนไม่ตกนะแต่เขียดยังเยอะมากเลยนะครับ ถ้าฝนตกนี่จับไม่ทันนะครับ ผมว่าครึ่งกระสอบนี่ไม่พอเอากระสอบมาใส่ได้เลยนะครับ โอ้เยอะเลยนะครับเยอะนะเยอะนะอ่ะตัวต่อไปตัวต่อไปเดี๋ยวให้เห็นเขียดตัวเมียตัวโตๆไม่รู้ว่าจะเจออึ่งไหมวันนี้นะครับ ไม่แน่ใจ นางหลบเก่งมากเขียดนะครับ พอเห็นไฟแล้วแป๊บหลบตาปั๊บเลยนะครับ แสงจากขวดแก้วแสงจากขวดพลาสติกอะไรต่างๆเนี่ย ถ้าเราไม่สังเกตนะครับ มันจะหลอกตา จะหลอกตาแล้วทำให้เราเชื่อว่าเป็นตาเขียดตากบนะครับ ต้องสังเกตนะครับเวลาส่อง อันนี้เขียดครับชัดเจนแล้ว เนี่ยครับ แต่ไม่รู้ว่า ตัวเล็กตัวใหญ่ ไปแล้วนะครับตัวเล็ก ตัวเล็กเราก็ไม่เอานะครับผมเราจะเอาแต่ตัวใหญ่นะ วันนี้ขออย่าเจองูนะครับ ขออย่าเจองูเลย วันก่อนเจอนะครับ เนี่ยครับมืดมืดหมดนะ พื้นที่ นะครับ คือถามว่าทำไมกบเขียดเยอะจัง อุ้ยขอโทษคอมเมนต์เยอะมากเลยแต่ว่าผมไม่สามารถที่จะอ่านเห็นได้นะแต่ว่ารู้ว่าคอมเมนต์เยอะเดี๋ยวผมกลับไปตอบคอมเมนต์ทีเดียวนะครับ คือที่นี่เราไม่ได้มีการใช้สารเคมีนะครับเราไม่ได้ใช้ยาฆ่าหญ้า นะครับคือมันยังคงความเป็นธรรมชาติอยู่นะครับ ก็คือเรากินตัวใหญ่ตัวเล็กเราไม่กิน เราปล่อยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันก็ยังคงเยอะแล้วก็แพร่หลายอยู่นะครับ คือตัวประเด็นเลยก็คือว่าถ้าไม่มีสารเคมีเนี่ย สัตว์ก็อยู่ได้ครับแต่ถ้ามีสารเคมีเข้ามาปุ๊บเนี่ย ไม่รอดครับ ไม่เหลือเลยฮะยังไงก็ไม่เหลือ นะครับขึ้นมาแล้วนะฮะ ขึ้นมาถึงบนเลยตอนนี้นะครับ เนี่ยครับเจออีกตัวแล้วตัวใหญ่ด้วยนะครับตัวใหญ่ด้วยเดี๋ยว น้องน้องน้องอย่าหนีพี่นะ กินได้ไหม กินได้ไหมดูดิกินไม่ได้อีกแล้วตาแดงแจ๋เลย ตัวนี้กินไม่ได้นะครับ กินไม่ได้ก็ต้องปล่อยไปครับ เดี๋ยวมันต้องมีครับตัวที่กินได้ ทุกอย่างมันเป็นธรรมชาตินะครับโอ้ยโอ้ยหัวชนไม้ นะครับหัวชนไม้ อันนี้สุดเขตที่นาเรานะฮะ <laughs> อันนี้ที่ผมหาคือเป็นที่นาเรานะฮะที่นาผมเองกำลังส่องเข้าไปหาที่นาเขามีไหม ถ้ามีจะข้ามไปซะหน่อย เฮ้ยมีเว้ย มีจริง เฮ้ยมีเว้ย นะครับ ส่องดูก่อน ถ้ามีจะข้ามไป เฮ้ยมีเว้ยไปข้าม ลอดลวดหนามครับ โอ้ยวิญญาณทหารเก่าเข้าสิง โอ้ยหลัง มา ผมมีตัวที่หมายตาอยู่ตัวหนึ่ง มันคือ ตัวไหนเมื่อกี้มันคือตัวนี้ครับ มาครับมาดูกันเล็กหรือใหญ่ เนี่ยหมายตาไว้นะครับที่ข้ามมาเนี่ยนั่น หลบพรุบแล้ว ถ้าไม่ใช่เขียดจะหัวเราะให้หลังให้ฟันหักเลย นะครับ ถ้าไม่ใช่เขียดนะ อุ้ยตัวใหญ่มากทุกคนใหญ่มาก ทุบโอ้โห มันใหญ่มากอ่ะเดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดูนะแป๊บหนึ่งนะ โอ้โห ไหนแล้ว ดูดิ มันใหญ่มากเลยอ่ะ เนี่ยหมายตาไว้ถึงข้ามฟากมาแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเก็บก่อนเก็บก่อน อาจจะดูแบบ คือไม่ได้แสดง มันอาจจะดูแบบนะละเกะละกะอะไรนิดนึงก็ขออภัยเพราะว่า ส่องเองถ่ายเองนะครับ ส่องเองถ่ายเองเมียจะขอมาด้วยไม่ให้มา มันค่ำแล้วนะครับมันมืดแล้ว เอาตัวต่อไปครับตัวต่อไปทุกคน ตัวต่อไปครับมาดูซิมีไหม ใหญ่มากอ่ะ ตาแบบแดงเลยอ่ะ ส่องดูนะครับ เราจะเลือกเอาแต่ตัวใหญ่ๆนะครับตัวเล็กเราไม่เอานะครับ ตัวเล็กเราจะปล่อยนะครับวันนี้ เราจะไม่เอาตัวเล็กเราจะเอาตัวใหญ่อย่างเดียวเลย อันนี้เป็นที่นาของอานะครับ เป็นญาติกันนะครับเป็นญาติกัน นี่ เล็กหรือใหญ่ไม่รู้ รู้แต่ว่า นางนอนบนหม้อเลยอ่ะ โอ้โหนางสบายมากเลยอ่ะ ใช่เขียดไหม ใช่ไหม หัวตะปาด กินไม่ได้ครับตัวนี้ครับเห็นไหมครับด้วยนางหลบไปแล้วนอนบนหม้อเลย นะครับ นางนอนบนหม้อรอเลย ส่องดูครับส่องดูต่อ เฮ้ยตัวอะไรวะเนี่ย คือตรงนี้ต้องบอกนะครับว่าเป็นเขตติดต่อนะครับระหว่างบ้านกับป่านะครับ บ้านกับป่าเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันอาจจะมีสัตว์ป่าโผล่มาตอนไหนก็ได้นะครับซึ่งเราก็ไม่สามารถจะรู้เหมือนกันนะครับ แต่บอกได้เลยว่าสัตว์ป่าที่จะโผล่มา คือไม่ใช่สัตว์อันตรายนะครับเพราะแถวนี้สัตว์อันตรายไม่ค่อยมี นะครับ มาลุ้นกัน ตัวนี้ตัวเล็กตัวใหญ่ คือไม่อยากมาส่องที่เขาสักเท่าไหร่ นะครับเราไม่ค่อยมีความชินกับที่คนอื่นเขา เราชินแต่กับที่เราแต่ถ้ามันตายใหญ่ๆเราก็ไปเอาอยู่โน่นอุ้ยใหญ่มากดูสิ อย่าบอกนะว่าเป็นคางคก นะครับ เป็นคางคกตายเลยนะฮะเสียเวลาเดินไปเลย มาดูนะครับดูกันนะครับ มันหาดูได้ยากนะการไลฟ์สดแบบ จับเขียดไปด้วยผมก็เพิ่งเคยทำนี่แหละนะครับ คือมีพี่มีน้องขอมาค่อนข้างเยอะว่าเอ้ยเห็นลงแล้วก็กบเขียดเยอะ ก็เลยอยากจะดูว่าแล้วจับยังไงนะครับแล้วจับยังไงไม่ต้องใช้สวิงไม่ต้องใช้อะไรนะครับใช้มือเปล่าๆนะครับ ใช้มือเปล่าๆเลยจับ นาเขาหมายถึงว่าตรงนี้นะครับที่ของอาเนี่ย ยังมีกบมีเขียดสู้ผมไม่ได้เลยอ่ะตัวนี้ตัวใหญ่ คิดว่าน่าจะใช่นะ แล้วคิดว่าน่าจะใหญ่ด้วยอ่ะเดินอย่างเร็วหน่อย นั่นใช่ครับหลบตาผมแล้ว หลบตาพรึบเลยนะครับ ใช่ครับใช่ใหญ่ด้วยครับใหญ่ด้วย โอ้โหใหญ่ด้วยครับ ต้องส่องตาไว้ครับมันจะไม่เต้นครับ อ่ะนี่ครับทุกคน เห็นไหมครับ1 2ปุ๊บ นี่ครับ ไข่เต็มท้อง นะครับอาจจะทุลักทุเลนิดนึงนะครับแต่ว่า ต้องบอกก่อนว่า หาเองถ่ายเองทำเองอยู่คนเดียว นะครับ โอ้ยตอนนี้ได้ก็ได้เยอะแล้วนะครับเต็ม นะครับเดี๋ยว เอาต่อ นี่เฮ้ยตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ตัวใหญ่ ใหญ่เลยครับ ต้องส่องตาก่อนส่องตาก่อน เฮ้ยหมอบแล้วใหญ่มากโอ้โห ใหญ่มากอยู่ตรงนี้เห็นเนี่ย โอ้ยใหญ่มากครับผม ส่องตาแล้วครับทุกคนครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ1 2ปุ๊บ นี่ครับ โอ้โหตัวเมียทั้งนั้นเลย เราเลือกแต่ตัวใหญ่ๆนะครับตัวเล็กเราไม่เอา นี่อีกตัวแล้วครับ เดี๋ยวใส่กันเก็บกัน เก็บกันเก็บกัน นี่ใหญ่เหมือนกัน บอกแล้วว่าเล็กไม่เอาครับงานนี้เราไม่เอาตัวเล็กว้ายใหญ่มาก ใช่เขียดหรือใช่อะไรเนี่ย กินได้ไหมดูดิ เว้ยกินไม่ได้ นี่ครับ คุณเธอเป็นคางคกนะครับแต่ตาเธอแดงมากนะครับ หาต่อครับผม นั่นหลบตาแป๊บหนึ่ง นะครับเราสายตาดีอยู่แล้ว คุณหลบตาฉัน แล้วคุณจะหลบอยู่ตรงไหนดูสิใช่ไหม ใช่ไหมใช่หรือไม่ใช่ โอ้ย ไหนแล้วล่ะ คือตัวนี้ค่อนข้างฉลาดนะครับเขาหลบตาแล้วเขาก็เบี่ยงหลบไปเลย มองไม่เจอเลยครับ เห็นไฟเราแวบเดียวเขาหลบแล้วเขาก็ชิ่งเลยฮะ หาไม่เจอเลย โอ้ไม่เจอจริงๆเดี๋ยวสองรอบสอง นะครับ นี่อีกตัวหนึ่งครับ ผมบอกแล้วว่า มันเยอะนะครับมันเยอะ ถ้าตัวเล็กเราก็ไม่เอานะครับ โอ้ไม่เล็กครับไม่เล็กเล็กไหม เล็กไหมพอได้ไหมดูดิจับดิพรึก เนี่ยครับตัวเล็กครับเราปล่อยนะครับ ปล่อยกลับคืนสู่ธรรมชาตินะครับ เราจะไม่เอาตัวเล็กนะครับ เราเน้นแต่ตัวใหญ่ๆครับ โอ้ยจับจนเหนื่อยครับ <laughs> แทบไม่ได้หยุดจับ เยอะครับเยอะ คือบางทีส่องหาจนปวดตาก็ไม่เจอนะครับแต่นี่ ถือว่าค่อนข้างเยอะเยอะมากนะครับแล้วตัวใหญ่ด้วย โอ้มันหลบครับมันหลบมองไม่เห็นแล้ว มันเก่งนะครับ คือถ้าเกิดว่าเขาก็ ถ้าพูดตรงๆเขาก็ต้องเอาชีวิตเขารอดนะเนาะ เราก็ทำมาหากินเราอุ้ยตัวใหญ่มากทุกคน เอ้ยเดี๋ยว วิธีการจะไม่ให้มันหนีนะครับทุกคนเวลาเจอปุ๊บต้องพยายามเดินไปทางตามันครับ เดินทางตาปุ๊บเนี่ยเอาไฟส่องไปที่ตานะครับ ส่องที่ตาปุ๊บเนี่ยเขาจะไม่หนีนะครับแต่ทุกคนถ้าส่องที่อื่นอ่ะหนีนะครับเนี่ยครับผม เห็นไหมครับ1 2ปึ๊บนี่ โอ้โหตัวใหญ่ครับ ตัวใหญ่นะครับ เราต้องส่องตานะครับเขียดนะ ไม่ต้องหาอะไรมาจับครับไม่ต้องเอาช้อนเอาสวิงมาจับ ส่องตาอย่างเดียวเลยครับ เดี๋ยวทุลักทุเลหน่อยขออนุญาต อะไรขึ้นอีกอะกลับ แป๊บหนึ่งมือไปโดนอะไรไม่รู้ต่อครับต่อ อุ้ยตอนนี้เราได้พอสมควรแล้วนะครับ เนี่ยครับทุกคน เนี่ยครับ ประมาณสัก30แล้วนะครับตอนนี้ได้นะ ผมไม่ได้หักขานะ คือเราไม่เอาตัวเล็ก เราเอาแต่ตัวใหญ่นะครับเนี่ยที่หากันมาเมื่อกี้ เนี่ยนะครับที่จับมาพร้อมกันเนี่ยนะครับ จับมาพร้อมๆกันเนี่ยนะ ต่อครับต่อ ต่อครับต่อ นี่ฝนไม่ตกนะถ้าทุกคนคิดนะครับถ้าฝนตกเนี่ยมันจะขนาดไหนนี่ขนาดฝนไม่ตกนะครับ เราแค่มองสภาพอากาศเป็นหลักนะครับ นี่ ไอ้นี่เล็กหรือใหญ่เนี่ยไม่แน่ใจ ไม่แน่ใจนะเอาไปดูครับ ไปดูครับเล็กหรือใหญ่ครับถ้าเล็กเราก็ไม่เอาครับ ถ้าใหญ่เราก็เอาครับ มันหลบตาเก่งมากเลยนะครับ จะเห็นมันหรือเปล่าเนี่ย โอ้โหมองไม่เห็นเลยเก่งมากเลย มันหลบตรงไหนเนี่ยเมื่อกี้ตายังขยับอยู่เลยอ่ะ เนี่ยหาโอ้โหเนี่ยครับ หลบเลยครับหาไม่เจอเลย แน่นอน เน้นตัวใหญ่ครับ ตัวเล็กเราไม่เน้นนะครับ เราเน้นตัวใหญ่ครับ โอ้ทุกแมงม้า โอ้โหนะแมงม้านะครับแมงม้าเดินขึ้นไปแล้ว มาดูกัน มาดูกัน ต่อครับต่อทุกคนนี่ครับ มาลุ้นช่วยกันครับ ไม่ใช่กบน่าจะเป็นพลาสติก แสงสีเขียวนะครับ สายตากบกับเขียดจะเป็นแสงสีแดงนะครับถ้าเจอแสงสีเขียวมันคือพลาสติกนะครับผมมันคือพลาสติกนะครับ นี่ครับอันนี้ไม่น่ากินได้นะ แดงเกินนะครับ ดูซิคือตัวไหนตัวอะไร มันคือ เขียดตะปาดกินไม่ได้นะครับ ตามันแดงเกิน แต่มาส่องให้พี่น้องดูนะครับ อ่ะเอาสองเขียดเลยนะครับ ตัวนี้ใช่ แต่ผมไม่รู้ว่าเล็กหรือใหญ่ นะครับ คือถ้าเล็กเราก็เอานะครับ ถ้าใหญ่เราก็ เลยโทษทีถ้าเล็กเราไม่เอาครับ แต่ถ้าใหญ่เราเอาครับ กบเขียดบางตัวโผล่แค่ตานะครับโผล่แค่ตานิดเดียวเองนะ ไม่ได้โผล่เยอะนะครับเราต้องสังเกตดูนะครับเวลาส่อง โอ้ยคนดูยัง100 กว่าโอเคเลย